ฝันว่าขับรถ หมายถึงการที่ได้ฝันว่าขับรถนั้นสามารถทำนายความฝันได้ว่า ในช่วงเวลานี้คนรักของเจ้าของความฝันจะนำพาโชคลาภมาให้ และผู้ฝันถ้าทำดีกับใครก็จะได้รับผลตอบแทนคืนกลับมา แต่หากทำชั่วกับใครก็จะได้รับผลตอบแทนกลับมาเหมือนกัน หน้าที่การงานจะเป็นโอกาสดีที่จะได้เปลี่ยนงานหรือย้ายงานหากสมัครงานใหม่จะได้รู้ผลในเร็ววันนี้แต่หากเป็นคนทำงานประจำนั้น อาจจะมีปัญหาเรื่องการประสานงานที่อาจจะเกิดความผิดพลาด ทำให้งานนั้นล่าช้าได้ ด้านการเงินช่วงนี้การเงินไม่ค่อยติดขัดมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือ แต่หากมีปัญหาการเงินสามารถหาทางที่สามารถบรรเทาความเดือดร้อนของผู้ฝันไปได้ ด้านความรักคนโสดในช่วงนี้มีเสน่ห์มากมิตรต่างเพศให้ความสนใจแม้กระทั่งเพศเดียวกันต่างลุมอล้อมเข้าหาเพื่ออยากทำความรู้จัก ส่วนคนที่มีคู่แล้วให้ระวังคนที่ดูมีท่าทางเป็นมิตรเข้ามาตีสนิทจนทำให้เกิดปัญหาในชีวิตคู่ได้ ด้านสุขภาพการฝันว่าได้ขับรถนั้นให้ผู้ฝันระวังตัวเองแพ้อากาศและอาการแพ้ต่างๆหรือเป็นหวัดเป็นไข้เล็กๆน้อยๆได้ ส่วนเลขเด็ดที่ฝันว่าได้ขับรถนั้นคือ ศูนย์ สี่ หนึ่ง แปด ห้า สอง สอง ห้า หนึ่ง สี่ ศูนย์ สี่